คือเก่าเนาะค่ะเนาะอ่ามาหาคือเก่าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ พี่รัฐขอบคุณหลายๆอันเดียวคือเก่าพี่น้องเนาะค่ะเนาะอ่าบ่ได้เข้าอันเครื่องอันกลางคือเขาเจ้าว่าดอกพี่น้องเนาะมันจะยากปานใดก็ได้เห็นมาแล้วเนาะพี่น้องเห็นมาแล้วหลายๆคนก็ได้ ให้พันฉลุยเลยเจ้าจ้าพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพี่น้องแป๊บนึง มีเวลาจริงๆให้ดูไลฟ์สดตัวเองย้อนหลังและลงคลิปยาวเยอะๆเนาะค่ะเนาะอ่าลงคลิปยาวเยอะๆอ่าคนบ่ทันได้ผ่านนี่ลงคลิปอันนี้นี่พี่น้องนะคะอันนี้เราฮู้จักเฮือนซ่านกันเบิดเนาะกินข้าวกับหยังก็ฮู้เบิดเนาะค่ะเนาะได้ข้าวหลายปานใดก็รู้เบิดเนาะค่ะพี่น้องหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาลงหลายๆเดี๋ยวเพื่อนเบื่อเพื่อนเบื่อเนาะค่ะเนาะอ่าลงมาหลายแท้ยายนี่สิว่าเนาะพี่น้องนะคะลงมาหลายแท้นะคะตอบคอมเมนต์เพื่อนไปนำเนาะค่ะเนาะตอบคอมเมนต์เพื่อนไปนำหน้าที่จะขึ้นดีเนาะค่ะเนาะหน้าที่จะขึ้นดีเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อสู่กดไลค์นะจ๊ะน้องฟุ้งนะคะเนาะอ่าขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะพี่ๆน้องๆทุกคนนะจ๊ะเด้อที่อ่ามาชมคลิปให้นะคะอ่ามาชมโฆษณาให้ยายนางขอบคุณทุกไถหน้านี่บ่แปะอีหลีเด้อพี่น้องเนาะค่ะเด้อบ่แปะเนาะค่ะเนาะอ่าโฆษณาไม่แปะเลยหรือว่าของผู้ใดมีแปะแน่เนาะค่ะเนาะ อ่ารถไถนาของยายไม่มีอะไรที่ยากนะคะเนาะพี่น้องนะคะ อ่ามาเบิ่งคลิปให้กันมื้อละคลิปสองคลิปไปแล้วไปนะพี่น้องเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจเอ่อกว่าจะฝ่าฟันพี่ชีน้องฟุ้งจ้าพี่เต๋ว่านะพี่น้องนะคะเนาะทักทายกันเด้อนะคะเราบ้านเดียวกันนะพี่น้องนะคะเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะเนาะนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะสวัสดีค่ะคุณติ๊กลักข ลักขวิไล นะคะสวัสดีนางปะใบจ้ามาทักทายเพื่อนๆมาให้กำลังใจนะคะเนาะอ่าผู้ใดผ่านนั่นในผ่านก็ให้ผ่านสลุยเนาะค่ะเนาะให้ผ่านสลุยเนาะค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องสดชื่นไปเลยนะคะพี่น้องจ๋าบ๊ายบาย เอา ทุกคนทุกกำลังแรงใจบ่มีเวลาเฮ็ดค่ะพี่แต่ น้องปุ่งบอกว่ามีเวลาเฮ็ดนะคะเนาะอ่าคันบ่มีเวลาก็พักไว้ซะก่อนอย่าเพิ่งปุ๋ยมื้อนี้ก็อ่าไปตลาดนำแหน่ไปหาคลิปเนาะพี่น้องไปตลาดเทื่อเดียวก็ได้คลิปเดียวพี่น้องนะคะเนาะอ่าได้มาคลิปเดียว <laughs> มาได้มาคลิปจ้ะพี่น้องนะคะเนาะอ่าเพราะว่าทุกคนอ่าก็ ก็สู้กันมาจนนะคะเนาะนะคะคนที่สำเร็จแล้วน่ะก็เจ้าสู้กันอีหลีนะเป็นนังล่ะพี่น้องแต่ว่าอ่าคันเฮ็ดเองแล้วกินเองมันบ่แซ่บค่ะมันบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ มันไม่อร่อยเลย <laughs> หรือว่าเจ้าของสิกดไลค์นะจ๊ะคนซับจอนนะคะเนาะอ่าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะที่มาให้กำลังใจมื้อนี้เนาะอ่ายายนางก็อ่ามามอบมาให้กำลังใจกันมื้อนี้เนาะ อ่ายายนางก็มาทักทายหาพี่หาน้องคือเก่าล่ะค่ะเนาะสาวบึงกาฬสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่แล้วว่าอ่าที่มาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะยายนางก็อ่ามาหาพี่หาน้องคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะถึงจะสำเร็จแล้วแต่ก็ยังมาหาเหมือนเดิมปอดเท่ากับขยายเนาะค่ะเนาะอ่าปอดเท่ากับขยายนำเนาะค่ะเนาะ เอาละพี่น้องเนาะค่ะเนาะหอมปากหอมคอเนาะค่ะเป็นกำลังใจดีๆให้ทุกคนเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจดีกำลังใจเพื่อนๆเด้อซื่อเนาะค่ะเนาะอ่าตามปกติคนเคยไลฟ์แล้วบ่บ่ได้ไลฟ์มันบ่เป็นตาอยู่จ้ะพี่น้องนะคะเนาะมื้ออื่นอาจจะงดมื้อนึงกดไลค์นะจ๊ะคนซับจรนะคะเนาะอ่าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะที่มาให้กำลังใจมื้อนี้เนาะอ่ายายนางก็อ่ามาหามอบพิมพ์หาอยู่แล้วจ้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> พิมพ์หาอยู่แล้วนะคะเนาะอ่าพิมพ์หาอ่าเนาะค่ะ จะทิมเพื่อนได้จังใดเนาะนะคะ สวัสดีค่ะแม่ไม้สวัสดีนะคะ แม่ไม้ไก่หรือยังเนาะแม่ไม้เนาะค่ะเนาะไก่หรือยังเอ่ยเนาะค่ะไปแล้วก็ต้องการให้หมู่มาชมคลิปพี่น้องเนาะค่ะเนาะอ่าก็เป็นสิ่งดีๆที่แลกเปลี่ยนกันได้นะพี่น้องนะคะเนาะซึ่งบ่แม่นแนวที่ยากใดเนาะค่ะเนาะ นะคะลงคลิปไปหลายเติบเอ่อมีคลิปเข้าคลิปบ่เข้าเด้อพี่น้องเนาะอ่าโฆษณาก็ได้อันใดเพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่แปะให้เนาะค่ะเนาะอ่าเกี่ยวกับรถเด้อจ้าสวัสดีนะคะขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจเนาะ มื้อนี้ก็มาให้กำลังใจหมู่คือเก่าละจ้า เนาะค่ะคันบ่จ้าเด้อนะคะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจล่ะพี่น้องเนาะอ่าที่มาให้กำลังใจกันมื้อนี้เนาะยายนางก็อ่ามาส่งไลฟ์สดสักชั่วโมงนึงแล้วก็ดูไลฟ์สดตัวเองย้อนหลังนะคะเนาะแล้วก็ตอบคอมเมนต์หมู่ไปนำคันบ่มีเวลาอีหลีเนาะค่ะเนาะถ้าไม่มา เอานะคะส่วนจะเฮ็ดงานบ้านงานเรือนส่วนจะเฮ็ดงานลาดงานหลวงเนาะพี่น้องนะคะเนาะ อยู่ยังอยู่ไกลอยู่บ่จ้าโอ้นะคะเนาะส่งเข้านอนเลยนะจ๊ะพี่น้องนะคะเนาะอ่าอ่าส่งเข้านอนแล้วแล้วแต่ผู้ใดจะนอนนะคะพี่น้องบางคนก็นอนดึกเลยนะคะเนาะนะคะเอาซ้ำนี้เด้อพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อรีบเลี้ยวเลี้ยวเนี่ยเอาเลี้ยวๆนี่นะคะเนาะเอาก็เอาสั้นๆกระชับกระชับนะพี่น้องให้หมู่จับใจความได้บอกหมู่ซื่อๆดอกพี่น้องอย่านั่งก็ไปเกินสามนาทีเนาะค่ะเนาะอ่าสามนาทีนี่คือสูงสุดแล้วเด้อพี่น้องนะคะ อ่าสูงสุดแล้วขั้นหลายกว่านี้จะบ่มีคนเบิ่งแล้วจ้ะเนาะอ่า <laughs> ก็สั่นก็มาหามื้อแลงเด้อมาหามื้อแลงก็จะได้กินเนาะนะคะอ่าแกงแล้วแล้วก็จะได้ลงคลิปมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็คงจะลงนะคะพี่น้องขอพักผ่อนสักวันหนึ่งนะคะพี่น้องนะคะเด้ออ่าหาเอาเวลาให้ครอบครัวบ้างนะจ๊ะพี่น้องนะคะเนาะอ่าเพราะว่า <laughs> สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้ทุกคนละเด้อจ้าเด้อเนาะค่ะเนาะอ่าสาวบึงกาฬเฮาก็มาแล้วเนาะพี่น้องนะคะเนาะอ่าขอบคุณหลายๆที่เพื่อนร่วมอุดมการณ์เพื่อนฮักเพื่อนแพงกันมาพี่น้อง <laughs> มารู้จักกันสามเดือนปานว่ารู้จักกันมาโดนนะพี่น้องนะคะเนาะอ่าเงินเดือนนานำขั้นสันสิบ่ได้เงินนะพี่น้อง <laughs> เนาะค่ะขั้นสันจะบ่ได้เงินนะจ๊ะพี่น้องนะคะเนาะอ่ามื้อนี้ก็ลงคลิปไปหลายเติบนะจ๊ะพี่น้องจ้ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะแม้นจะสำเร็จไปแล้วก็ยังมานะคะพี่น้องนะคะเนาะมาซอยอ่าพี่น้องเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะเนาะมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะดีค่ะ นะคะเนาะอีกหนึ่งคนที่สำเร็จไปแล้วเมื่อวานนี้พี่น้องนะคะเนาะวันนี้โฆษณาแปะแล้วจ้าพี่น้องนะคะเนาะโฆษณาแปะแล้วคุณ คนไหนที่ประท่านในพานลงคลิปยาวหลายๆนะพี่น้องลงคลิปยาวสักสามนาทีสี่นาทีห้านาทีนะคะกันคนผ่านไปแล้วพี่น้องฟุ้งจ้าพี่เต๋ว่านะพี่น้องนะคะเนาะทักทายกันเด้อนะคะเราบ้านเดียวกันนะพี่น้องนะคะเนาะ <laughs> ขอบคุณเลยผ่านแล้วก็อ่าฝากพี่ฝากน้องเบิ่งคลิปไปเพิ่นนำนะคะเนาะดูคลิปแล้วก็อย่าลืมดูโฆษณานำไปนะพี่น้องนะคะเนาะ อย่าดูโฆษอย่าลืมดูโฆษณาบ้านได้นะจ๊ะพี่น้องนะคะ อ่าทักมาเลยนะคะพี่น้องเนาะ ไปกันเต็มที่เพิ่งเลิกงานจ้ะแม่นางจ้าเนาะอ่าที่มาซอยหนุนซอยดันกันเนาะค่ะจนสำเร็จไปได้ทุกวันนี้ก็อ่าเพราะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในไลฟ์สดกันเท่านั้นนะที่จะสำเร็จเนาะนะคะบ่แม่นว่าอ่าหมู่มาเบิ่งให้เป็นชั่วโมงเจ้าของบ่มาหาหมู่เลยบ่แม่นแต่กระทั่งมาเบิ่งคลิปเนาะค่ะพี่น้องอันไลฟ์เสร็จไปแล้วคนหนึ่งนะคะเนาะสำเร็จไปวันนี้นะโฆษณาแปะมือนี้เลยนะคะเนาะอีกคนหนึ่งอ่าก็เคยไลฟ์สามทุ่มสองทุ่มอ่าบัดนี้จ้าพี่น้องเนาะค่ะเนาะแม่นจะสำเร็จไปแล้วก็ยังมานะคะพี่น้องนะคะเนาะมาซอยอ่าพี่น้องเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะเนาะมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะนะคะเนาะอ่าร่วมแกมได้นะจ้าพี่น้องนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจละเด้อพี่น้องที่มาอ่าหากันมื้อนี้เนาะค่ะเนาะอ่ายาวหลายๆเด้อพี่น้องจากสามนาทีห้านาทีก็เว้าไปเนาะค่ะเนาะอ่าก็ลงไปเลยเนาะค่ะขั้นผ่านแล้วนาทีกว่าๆก็ลงได้นะพี่ <laughs> มือสั่นเลยบ่เพื่อน <laughs> นะคะอ่ามือสั่นเลยนะคะเนาะนะคะ เอาทุกอย่างนะพี่น้องนะคะช่วงนี้นะคะเนาะอ่า สวัสดีค่ะแม่ไม้สวัสดีนะคะ แม่ไม้ไก่หรือยังเนาะแม่ไม้นะคะเนาะไก่หรือยังเอ่ยเนาะค่ะอดบ่ได้จ้ะพี่น้องเนาะอดบ่ได้ก็เลยมาหาคือเก่าเนาะค่ะเนาะอ่ามาหาคือเก่าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ พี่รัฐขอบคุณหลายๆมื้อนี้ก็อ่าไปตลาดน้ำแน่ไปหาคลิปเนาะพี่น้องไปตลาดเทื่อเดียวก็ได้คลิปเดียวพี่น้องนะคะเนาะอ่าได้มาคลิปเดียว <laughs> มาได้มาคลิปมื้อนึงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ อ่าเล่นโทรศัพท์โจ้ลืมห่อเขาไว้เล่าพุ่นละพี่น้องเนาะค่ะเนาะหนูอยู่ข้างนอกค่ะแม่ ขอจ้าเด้อนะคะขอบคุณหลายๆนะคะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจละพี่น้องเนาะอ่าที่มาให้กำลังใจกันมื้อนี้เนาะยานางก็อ่ามาส่ง สวัสดีนะคะเพื่อนๆอ่าคุณสามีโทรมาว่าอยู่ตลาดจะเอาหยังบ่เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะขอบคุณสำเอ่อสำหรับจ้าพี่น้องเนาะค่ะเนาะแม่นจะสำเร็จไปแล้วก็ยังมานะคะพี่น้องนะคะเนาะมาซอยอ่าพี่น้องเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะเนาะมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะทักทายเพื่อนๆมาให้กำลังใจนะคะเนาะอ่าผู้ใดผ่านนั่นในผ่านก็ให้ผ่านสลุยเนาะค่ะเนาะให้ผ่านสลุยเนาะค่ะ อ่าเพราะว่าอ่าถิ่มปลาครอบครัวมาโดนแล้วนะพี่น้องเนาะนะคะถิ่มพ่อใหญ่ละวาเบมาโดน <laughs> จ้ะพี่น้องนะคะเนาะอ่าพ่อใหญ่ละวาเบมาโดนแล้วก็เลยอ่าขอไปลาให้เราจักมา อ่า อ่านางปลาใบกะอ่าที่ยานางบอกแล้วนะคะเนาะอ่าเบิ่งไลฟ์สดเจ้าของย้อนหลังเนาะค่ะเนาะอ่าพยายามไลฟ์เนาะนะคะคงไก่ละมั้งแม่ไม้นี่เนาะ กินเลาะกินหลายอย่างหลายแนว <laughs> เลาะกินหลายอย่างหลายแนวมื้อนึงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ อ่าเล่นโทรศัพท์โจ้ลืมห่อเขาไว้เล่าพุ่นละพี่น้องเนาะค่ะเนาะหนูอยู่ข้างนอกค่ะแม่ ก็ก็จะไลฟ์สดอีกได้คลิปเลี้ยวไปอีกเนาะค่ะพี่น้องนะคะได้คลิปเลี้ยวไปอีกเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหนูพีทพลส้มนะคะพลสมนะคะเนาะ คนไหนที่ประท่านในพานลงคลิปยาวหลายๆนะพี่น้อง ลงคลิปยาวสักสามนาทีสี่นาทีห้านาทีนะคะคันคนผ่านไปแล้ว อยากเขาไล่นำบ่จ้ะคันเขาไล่ก็ขอขอเขามาเลยเด้อค่ะเด้อ คันอยากเขาไล่นำขอเขามาเลยเด้อพี่น้องนะคะเด้อ ขอเขามารวมได้นะคะอ่าคุณมานะ โมน้อย สวัสดีนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่มาให้กำลังใจมื้อนี้นะคะเนาะอ่าเนาะค่ะยายนางก็มามอบนะคะ พี่น้อง ขอพักผ่อนสักวันหนึ่งนะคะ พี่น้องนะคะ เด้ออ่าหาเอาเวลาให้ครอบครัวบ้างนะจ๊ะพี่น้องนะคะเนาะอ่าเพราะว่าเดือนเดียวซ้ำบุนะคะเนาะปานฮู้จักกันมามันโดนเอากระดอกกระเดียดิปานว่าอ่าเรียนหนังสือนำกันมาผิดเด้อพี่น้องเนาะเรียนหนังสือมานำกัน